สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจี๊ยบนะคะในช่องบุญญพรเจคอบ วันนี้เจี๊ยบจะมาสาธิตการแปลงผ้านะคะ ผ้าคลุมไหล่หรือผ้าอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นผืนเนี่ยให้เป็นเสื้อเก๋ๆนะคะสองวิธีนะคะ ใครที่สนใจเกี่ยวกับการแปลงประยุกต์ผ้า ในแบบต่างๆ ก็สามารถกด Subscribe และกดติดตามได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เจี๊ยบใช้ผ้าคลุมไหล่นะคะ แล้วก็มาคลุมไว้เลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตมองกระจกด้วยนะคะ แล้วก็เราก็แบ่งให้มันเท่ากันแบบนี้นะคะ จากนั้นวิธีให้ใส่เสื้อไว้ข้างในนะคะ มันจะได้ไม่โป๊ วิธีนี้ง่ายๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใช้เข็มกลัดนะคะ ให้ใช้เข็มกลัดตัวเล็กนะคะ ติดจากด้านในนะคะ หรือด้านนอกก็ได้ เจี๊ยบติดจากด้านนอกนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะใช้ เข็มกลัดสวยๆติดทับนะคะ แล้วก็ ติดตรงนี้กับติดตรงที่เอวนะคะ หรือเราจะติดตรงระหว่างกลางด้วยก็ได้นะคะ แต่ในเจี๊ยบไม่ได้ติดนะคะ แล้วก็ติดเข้าไปเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้เราก็ เอาไปข้างหลังนะคะ ไปผูกหรือว่า ใส่เข้าไปในกางเกงของเราเลยนะคะ ใคร กลัวมัน ไม่มั่นใจก็ ผูกไว้ด้านหลังก็ได้นะคะ แล้วเราก็ มาจับตรงนี้นะคะ ก็จัดให้มันดูสวยนะ โอเคค่ะ ก็จะได้เป็นเสื้อเก๋นะคะ อันนี้ถ้าผ้าไม่ยาวเกินมันก็จะดูสวยนะคะ แต่อันนี้ผ้าจะค่อนข้างยาวนิดนึง แต่เราก็ทำแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบเอา เข็มขัดสวยๆนะคะ มา ติดไว้ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ มันก็ดูเก๋ไปอีกแบบนึงเนาะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ข้างหลังเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาเราใส่ไปไหนเนี่ย เวลาเราถ่ายรูปแบบนี้ก็จะดูสวยนะคะ เสร็จแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีที่2ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่2นะคะ วิธีที่2ก็ยังใช้ผ้าผืนเดิมนะคะ ให้เราเอามาพาดไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ขยับมาอย่างนี้นะคะ ขออนุญาตมองกระจกไปด้วยนะคะ เราขยับมาอย่างนี้นะคะ ด้านนี้ไว้ถือไว้แบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ เวียนมาเลยนะคะ ด้านหนึ่งก็ เวียนมาแล้วก็ เอาปลายเนี่ยนะคะ ปลายเนี่ยเราก็มาผูกกันตรงนี้ มันจะมีลูกตุ้มห้อยดูเก๋ดีตรงนี้นะคะ แล้วก็จัดให้มันดูสวยงาม ได้แล้วนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะ เราดูข้างหลังนะคะ เห็นไหมคะ ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ 2 วิธีเพื่อนๆก็ลองเอาไปใส่กันดูนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าลองติดตามกันดูว่าจะมีการประยุกต์ผ้าแบบไหนมาฝากกันนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ